สวัสดีครับในโลกใบนี้เรื่องราวความเป็นไปหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนี่น่าสนใจมากนะครับมีการจัดระเบียบโลกใหม่โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับโลกถูกวางระเบียบโดยห้าบิ๊กผู้ชนะสงครามอย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนแล้วก็สหภาพโซเวียตนะครับเรื่องราวหลังจากนั้นก็คือโลกเนี่ยเกิดแบ่งขั้วเป็นสองขั้วด้วยกันก็คือโลกเสรีกับสังคมนิยมนะครับภายใต้ช่วงเวลาแห่งสงครามเย็นก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจนท้ายที่สุดแล้วนะครับสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงไปทำให้ฝ่ายสังคมนิยมนี้ลดลงนะครับนั่นคือฉากจบจบละครภาคแรกไปแล้วละครับแน่นอนว่าเรตติ้งเนี่ยดีมากๆผลประโยชน์มากมายกับความสำเร็จในการปกครองไปด้วยนะครับต้องมีภาคสองต่อแล้วครับและจีนก็ได้รับบทบาทเด่นขึ้นมาละครนี่กำลังดำเนินต่อไปตามบทนะครับผู้ชมก็อินกับบทละครไปภายใต้แนวทางของทีม production ผู้เขียนบทแล้วก็นายทุนนะครับละครมันจะจบลงเมื่อไหร่ล่ะมันเป็นคำถามของผู้ชมที่กำลังอินกับบทละครนะครับคำถามถูกถามขึ้นมาบนโลกใบนี้และก็ไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีคำตอบจากโรงละครโรงใหญ่ที่เรียกว่าโลกใบนี้นะครับเพราะว่าภาคต่อไปเนี่ยถูกเขียนบทไว้แล้ว วันนี้ยังเป็นเรื่องราวของอินเดียนะครับหลังจากเหตุการณ์กับจีนแน่นอนว่าเราเห็นความเคลื่อนไหวแล้วครับที่อาจจะเรียกได้ว่าคลุ้มคลั่งของนิวเดลีนะครับจากการของงบฉุกเฉินเนี่ยซื้อเครื่องบิน su-30 กับ mig-29 จากรัสเซียอย่างเร่งด่วนและการเสริมกำลังเข้าพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับภายใต้การวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นรองโดยเฉพาะเครื่องบินรบนะครับแม้อินเดียเนี่ยจะสั่งซื้อ dassault rafale แล้วก็มีโครงการเครื่องบินยุคที่ห้าของตัวเองนะครับหรือว่ามีข่าวกับ su-57 แต่ว่ายังห่างไกลเหลือเกิน อินเดียขอซื้อ F-35 Lightning ทู อันนี้เป็นข่าวที่ออกมานะครับทำให้เป็นที่พูดถึงกันมากบางคนนี่อุทานขึ้นมาว่าอือหือสุดยอดนะครับบางคนพูดสวนขึ้นมาว่าเลอะเทอะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจากมุมมองเรื่องนี้ของเว็บไซต์ The National Interest Organization ลองฟังกันดูนะครับ ข้อแรกนะครับอินเดียเนี่ยพร้อมแค่ไหนที่จะซื้อ F-35 Lightning ทู นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กองทัพอากาศอินเดียขอข้อมูลสรุปความสามารถของ F-35 ไปยังบริษัท Lockheed Martin นะครับนี่คือข่าวจากสื่อของอินเดียเท่านั้นว่าผู้บริหารระดับสูงของกองทัพอากาศอินเดียเนี่ยต้องการข้อมูลของ F-35 นะครับบริษัท Lockheed Martin ก็ได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับว่าจริงไหมเพราะว่าบริษัทเนี่ยไม่ทราบเรื่องนี้นะครับเพราะว่าสื่ออินเดียเนี่ยมักจะอ้างว่าบริษัท Lockheed Martin เสนอขาย F-35 ให้กับอินเดียเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาพูดถึงเรื่องนี้ว่าอาจเป็นความสับสนของการพูดคุยกันมากกว่านะครับเพราะว่า Lockheed Martin เนี่ยคุยเรื่องฐานการผลิต f-21 ในอินเดียไม่ใช่ F-35 นะครับ กับคำถามที่ว่าอินเดียเนี่ยสนใจซื้อ F-35 ไหม ชิมโมธีฮอยนะครับนี่คือประธานกลุ่มอินเดียศึกษาของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าสงสัยว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับมันมีเหตุผลหลายอย่างด้วยกัน แน่นอนว่าการซื้อไม่ง่ายสำหรับอินเดียกับ F-35 นะครับมีอุปสรรคมากมายทีเดียวอินเดียเนี่ยเป็นลูกค้าของโซเวียตกับรัสเซียมาอย่างยาวนานมากนะครับถึงแม้ว่าอินเดียจะซื้อของจากสหรัฐอเมริกาบ้างแต่ว่าอินเดียก็ระมัดระวังในการพึ่งพาสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยสนับสนุนเพื่อนบ้านของอินเดียมาก่อนอินเดียพยายามที่จะผลิตเองภายในประเทศนะครับแม้ว่าจะเกิดปัญหาตามมามากมายก็ตามอินเดียหวังว่าจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ สำหรับ F-35 อินเดียจะซื้อต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับและถ้าเกิดมีการอนุมัติขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายสำหรับอินเดียนะครับเพราะว่ากระบวนการจัดซื้อของอินเดียเนี่ยมันค่อนข้างล่าช้ามากและสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องคิดก็คือถ้าขาย F-35 ให้กับอินเดียนะครับก็จะเกิดการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคโดยเฉพาะกับปากีสถานนะครับแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างไรนะครับอินเดียกับ F-35 ก็ยังมีโอกาสเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการความร่วมมือทางการเมืองกับอินเดียเช่นกันนะครับนี่คือการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านอินเดียของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ของอินเดียในตอนนี้เหมือนสูญญากาศนะครับตอนนี้มีก็เหมือนไม่มีหวังพึ่งรัสเซียเพื่อคานอำนาจกับจีนนะครับแต่รู้สึกว่าพึ่งอะไรไม่ได้มากเพราะจีนเนี่ยลุกคืบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปากีสถานนะครับดูเหมือนอินเดียเนี่ยจะโดนล้อมซะแล้วนะครับการหันมาพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่อินเดียต้องการในตอนนี้มากนะครับเพื่อไม่ให้เพลี่ยงพล้ำไปมากกว่านี้นะครับต้องปรับทัศนคติกันใหม่กับสหรัฐอเมริกาการตีข่าว F-35 ของอินเดียของสื่ออินเดียเองนะครับตอนแรกนี่เป็นข่าวปล่อยทอดสะพานให้กับสหรัฐอเมริกาแบบเต็มที่นะครับไปไปมาๆมีโอกาสกับ F-35 ขึ้นมาจริงๆแต่มันไม่ง่ายสำหรับอินเดียกับ F-35 นะครับถ้าอยากได้ต้องซื้อ f-21 เนี่ยก่อน